ช่วยเป็นกำลังมาอยู่กับคู่เอกนำรายการครับวันนี้ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับเดินทางมาถึงคู่เอกนะครับฝ่ายแดงเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ครับฝ่ายน้ำเงินสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้113 ปอนด์ครับ
เอาละครับออกมาเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยครับเพชรส่องแสงพยายามจะเบียดจะชนจะปล้ำในแต่ก็ยังตีไม่ได้นะครับโอ้สิงห์เพชรนี่หลักเหลี่ยมเหลือเกินจริงๆนะครับจัดจ้าน ดูครับเข้าในก็คอยตั้งกำแพงหน้าไว้แล้วก็ล็อกเอาไว้ล็อกแขนเอาไว้ด้วยนะครับทำให้เพชรส่องแสงนั้นมวยเข่าอาชีพแต่ก็ยังตีได้ไม่ถนัดครับ
ออกอาวุธไม่ชัดเจนไม่ถนัดนี่กรรมการแยกเลยนะครับสู้กันกลางเวทีครับ ยกนี้ยกที่3นะครับคู่เอกเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์กับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับ เพชรส่องแสงต้องชวนทะเลาะนะครับ ให้ สิงห์เพชรนี่ออกเยอะๆครับ ยุบยุบไม่ยุบย่นไม่ย่นแข้งขวามาแล้วนะครับเพชรส่องแสงมายี่ห้อเพชรเจริญวิทย์นี่พละกำลังไม่มีหมดอยู่แล้วครับพี่บอล
ครับนี่ครับทรงมวยก็ประมาณเดียวกับพวกกุมารดอยเลยครับมาแข็งแรงครับมาพละกำลังนี่5 ยกชกสบาย เตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับมาเดี๋ยวต้องดูครับน้ำเงินสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นี่โอ้โหอาวุธจัดครับอาวุธจัดมาเดี๋ยวต้องดูฝ่ายแดงมาเดินถึงตัวโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาแลกกันแบบนี้สนุกครับ
เรียกว่ายังปล้ำในไม่ได้แต่แข้งนี่เริ่มทำงานได้ดีเพชรส่องแสง
ยกนี้ยก4นะครับเพชรส่องแสงกับสิงห์เพชรครับ สู้กันสนุกเร้าใจครับผัดกันรุกผัดกันรับดูเกมเดินของสิงห์เพชรบ้างเดินได้แล้วทำได้ไหม ขึ้นคอครับมาเจอล็อกตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมายก4เหลืออีก2 นาทีนี่ครับมาเข้มข้นเข้มข้นครับ นี่ครับ มาโอ้โหกลายเป็นสิงห์เพชรฝ่ายน้ำเงินครับเดินเปิดเกมครับ ประเภทวัยรุ่นใจร้อนแต่ว่านี่ครับมาแดงมวยเข่ามาตั้งรับครับ
เอาละครับโอ้เพชรส่องแสงนี่ปกตินี่มวยเข่าต้องเดินนะครับยกนี้นี่ออกมาชกในเกมตั้งรับปล่อยให้สิงห์เพชรนี่เดินขยับเข้าหามีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในไม่รู้ว่าใครจะตีใครนะครับวงในโอ้แข้งขวาสวยๆเพชรส่องแสงก็คอยโต้ด้วยแข้งเหมือนกันชกในเกมตั้งรับแต่จะไปรับเยอะไม่ได้นะครับขยับแล้วนี่นะครับโอ้เบียดเข้าไปมีตีนหน้านี่ออกสวยเลยครับเพชรส่องแสง
ตื่นเต้นเร้าใจบีบหัวใจครับ เพชรส่องแสงใช้ฝีมือมานี่ครับแม่มีหมัดมีหมัด สิงห์เพชรไล่ต้อนครับไล่ต้อนต่อยท้องวงใน รวบไว้ก่อนครับกรรมการดันเข้าเชือกแล้วก็แยก
สิงห์เพชรนี่ยังมีฮึดตลอดดูเบียดเข้าไปเกี่ยวขาไว้โอ้โหทิ้งทั้งตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เข้าเป้านะครับถ้าโดนนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ว้ายลูกเมื่อกี้โดนนี่น่าจะสลบเลยครับไฟแดงมาแต่ว่ายัง นี่ครับมาโอ้โหกลายเป็นมวยฝีมือเฉยเลยครับเพชรส่องแสง
ยุคนี้ต้องแบบนี้ครับนี่โอ้โหโชว์หมัดแย็บถีบไว้อีกครับ ว่าสิงห์เพชร หน้าหงายไปเลยครับก็ใช้หมัดได้ดีเลยนะครับเพชรส่องแสง สงสัยดูกุมารดอยนี่ต่อยมวยสากลอาชีพบ่อยครับหมัดหน้า สิงห์เพชรไล่ครับไล่ครับ แต่ว่า มันเนี่ยครับจังหวะไม่มีครับจังหวะเอาศอกได้ครับ ศอกครับมาเวลายังเหลืออีกนิดเดียวครับโดนไม่โดนว่าดูครับดูครับได้ลุ้นได้ลุ้นอ้าวได้ลุ้นได้ลุ้นครับโอ้มาไม่ยอมสิงห์เพชรไม่ยอมครับ
อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับโอ้โหเดินสาวหมัดเป็นการใหญ่แล้วนะครับตอนนี้อาวุธอื่นไม่มีนะครับมีหมัดเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับต้องเบียดเข้าหา
เดี๋ยวดูชูมือแล้วเราก็จะลากันไปเลยนะครับสุดท้ายท้ายสุดครับไปที่มุมแดงครับเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ชนะสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ไปครับเรา3คนแล้วก็ทีมงานถ่ายทอดสดลาไปก่อนนะครับ